วันนี้เราจะไปไหนกันคะทุกคน
เราจะไป
วาง ไปกันเลยค่ะ
ถึงแล้ว นี่
วันนี้เรามาถึงกันแล้วนะคะ รถรางไฟฟ้าค่ะ เราจะขึ้น
เดี๋ยวเราจะขึ้น cable car
ไปกันเลย ตอนนี้เรากำลังแยกกับเพื่อนเมื่อกี้เราแยกกับเพื่อนค่ะดูเพื่อนเรา อยู่นู่น
ใช่ เขาวังนะคะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี เดี๋ยวเราไปฟังประวัติกันเลย
เย้
เขาวังหรือพระนครคีรี เดิมเป็นพระราชวังในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 4 เดิมมีชื่อว่าเขาสมน ภายหลังได้พระราชทานพระนามว่าเขามหาสวรรค์และเขามไหสวรรค์ รัชกาลที่ 4 ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระราชวังและสิ่งก่อสร้างบนพื้นที่ยอดเขาแห่งนี้ โดยนำรูปแบบสถาปัตยกรรมตะวันตกแบบนีโอคลาสสิกและแบบจีนมาใช้ และได้ทรงพระราชทานพระนามพระราชวังแห่งนี้ว่าพระนครคีรี
จ๊ะเอ๋ เราอยู่กันที่ไหนคะน้องเปรม
เราอยู่ที่เขาวังค่ะ ขึ้นมาแล้วตอนนี้
คืออากาศร้อนมากค่ะแม่
บนเขาเหมือนจะเย็นนะคะ แต่ก็ร้อน
เมื่ เขาวังพระนครคีรีค่ะ
นี่นะคะทุกคนเราจะไปดูว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นป้ายบอกข้อมูลค่ะ แล้วก็ หายไปแล้ว
โอ้โห
ทุกอย่างหาย
ชัดมากค่ะทุกคน ใครอ่านออกนี่คือนับถือจริงๆ แล้วก็จะขึ้นไปข้างบนนั้นกันนะคะ ไม่ทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรค เราก็ได้แต่ถ่ายวิวรอบๆไปค่ะ เราก็ลงมาจากพิพิธภัณฑ์นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไป
ตรงนี้คืออะไร
เจดีย์แดง
เย
แล้วก็เขาจะเปิดเพลงแบบ
้ ไทยๆเดิมหน่อย
ค่ะ ให้ฟัง
ให้แบบ
ระหว่างเดิน เป้าหมายของเราก็อยู่นู่นนะคะ มันไกลจะเห็นไหมหรือเปล่าก็ไม่รู้อยู่นู่นชั้นบนแล้ว
เป็นไข่ป้าย
ก็จะมีป้ายระวังลิง
อันนี้ป้ายว่าเป็นวัด
แล้วก็
พระแก้ว วัดพระแก้วน้อยนะ
วัดพระแก้วน้อยนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดู ไปต่อค่ะ
โดยพระราชวังต่างๆ ในบริเวณเขาวังนั้นประกอบด้วย 1. พระที่นั่งเพชรภูมิไพโรจน์ เป็นพระที่นั่งองค์ใหญ่ที่สุดในหมู่พระที่นั่งบนพระนครคีรี 2. พระที่นั่งปราโมทย์มไหสวรรย์ เป็นพระที่นั่งสองชั้น ลักษณะคล้ายเก๋งจีน 3. พระที่นั่งเวชยันต์วิเชียรปราสาท เป็นปราสาทจตุรมุขยอดปรางค์5ยอด 4. พระที่นั่งราชธรรมสภา พระที่นั่งองค์นี้เป็นที่ประชุมบรรยายธรรม 5. หอชัตวาลเวียงชัยหรือหอตะเกียง 6. หอพิมานเพชรมเหศวร มีแท่นประดิษฐานพระพุทธรูปอยู่ภายใน และ 7. ยอดกลางเป็นที่ตั้งของพระธาตุจอมเพชร เป็นเจดีย์ทรงระฆังสีขาว ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และยอดเขาด้านตะวันออกเป็นที่ตั้งของวัดพระแก้ว ซึ่งเป็นวัดประจำพระราชวัง
ตอนนี้เราก็ลงมาจากเจดีย์แดงแล้วค่ะกำลังจะไปหาเพื่อนอีก2คน
ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับคลิปเขาวังค่ะหวังว่าทุกคนจะรู้เกี่ยวกับเขาวังมากยิ่งขึ้นนะคะ
แล้วก็ฝากกดไลค์
กด subscribe กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ
กดแชร์แล้วก็อย่าลืมฟันด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลิงค่ะ กำลังกินอะไรอยู่
เขาไม่เจอค่ะเจอ